นิยายช่อง xian Novel V2 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
บทที่ 416 คนชั่วย่อมมีคนมาปราบ เซินอันอันครบกำหนดพักฟื้นหลังคลอดแล้ววันนี้เป็นวันแรกที่เธอกลับมาทำงานที่โรงพยาบาล ทันทีที่เดินมาถึงหน้าประตูโรงพยาบาลก็ได้ยินเสียงคนตะโกนดังลั่น เร็วเข้า เร็วเข้า เด็กคนนี้จะตายแล้ว กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์รีบเข็นเตียงผู้ป่วยไปยังห้องฉุกเฉินอย่างรวดเร็วทิ้งไว้เพียงเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างน่าเวทนาจากฝูงชนที่มุงดูอยู่ ทำไมเด็กคนนี้น่าสงสารอย่างนี้นะ ทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีตรงไหนดีเลยสักนิด เธอไม่รู้เหรอว่าพ่อของเด็กคนนี้เป็นใคร เขาคือคนชำแหละหมูที่โด่งดังไปทั่วแถบนี้เลยนะ เขาเป็นลูกชายคนโตในบ้านแม่ของเขาคลอดลูกสาวติดกัน2 คน พ่อของแกนะทั้งเกลียดชังลูกสาวทั้งอยากได้ลูกชายพอไม่มีลูกชายสักทีก็แทบจะคลั่งตายอยู่แล้ว เจ้าหนู เจ้าตี้ นี่น่าสงสารเกินไปแล้ว ปกติงานในบ้านนอกบ้านก็ถูกโขกสับยังกับเป็นแรงงานชายฉกรรจ์ แต่พอถึงเวลากินกลับไม่เคยได้กินอิ่มท้อง แม่ของแกก็สงสารหยอกนะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะไม่มีสิทธิ์มีเสียงในบ้านพ่อของแกดื่มเหล้ากลับมาทีไรก็ลงไม้ลงมือไม่ตีแม่ก็ตีลูก คราวนี้น่ะสิแย่เลย สุดท้ายแม่ของแกก็ทนไม่ไหว2 วันก่อนเลยแอบไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายพอแม่ตายไปไม่ทันไร พ่อก็เอาความโกรธทั้งหมดมาระบายลงที่ลูกสาวคนโตนี่แหละ เด็กคนนี้ก็ยังดึงดันจะปกป้องน้องสาวเลยโดนพ่อตีจนเกือบหมดลมหายใจ น่าสงสารจริงๆได้ยินมาว่า2 วันนี้พ่อของแกกำลังวิ่งเต้นหาเมียใหม่อยู่เลยนะ ก็ว่าจะแต่งเมียใหม่เข้ามาเพื่อมีลูกชายให้ได้นะสิ ขนาดนี้ยังไม่มีลูกชายนะสองพี่น้องก็แทบจะไม่มีที่ยืนในบ้านแล้วอย่าว่าแต่ถ้ามีลูกชายขึ้นมาจริงๆเลยสองพี่น้องคงไม่มีทางรอดแน่ จะรอดได้ยังไงกันดูท่าแล้วครั้งนี้โดนตีหนักขนาดนี้ไม่น่าจะรอดแล้วล่ะ พอเซินอันอันได้ยินก็รู้สึกคุ้นหูเจ้าตี้ ในตอนที่เธอตกอยู่ในภาวะวิกฤตระหว่างคลอดก็มีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งชื่อเจาะตี้มาช่วยไขกุญแจให้ตอนนั้นเธอเห็นว่าเด็กคนนั้นทั้งผอมทั้งตัวเล็กแต่กลับมีแรงเยอะมาก หรือว่าจะเป็นเจ้าตี้คนนั้น เซินอันอันรีบก้าวเท้าเข้าไปในโรงพยาบาลตรงไปยังหน้าห้องฉุกเฉินทันทีหัวหน้าพยาบาลเห็นเซินอันอันก็เอ่ยทักด้วยความดีใจ ผู้อำนวยการเซินกลับมาแล้วหรือคะ เซินอันอันเหลือบมองสถานการณ์อันวุ่นวายในห้องฉุกเฉินเธอรู้ดีว่าถึงเข้าไปก็คงช่วยอะไรไม่ได้มาก จึงได้แต่เอ่ยถาม ข้างในเป็นยังไงบ้างคะ หัวหน้าพยาบาลถอนหายใจยาว เด็กผู้หญิงคนนั้นน่าสงสารมากค่ะ พ่อของแกใจร้ายใจดำเกินไปจริงๆทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีที่ไหนดีเลยสักแห่งซี่โครงหักไป2ซี่แขนขวาก็หักถ้าไม่ใช่เพราะเพื่อนบ้านได้ยินเสียงไม่ชอบมาพากลแล้วรีบวิ่งไปดู ป่านนี้เด็กคนนั้นคงตายไปแล้ว เซินอันอันเดินเข้าไปข้างในเห็นเด็กหญิงร่างเล็กนอนหมดสติอยู่บนเตียงผู้ป่วยทั่วทั้งร่างเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำเขียวม่วงโดยเฉพาะใบหน้าที่บวมปูดจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังจำได้ในทันทีว่านี่คือเด็กหญิงคนเดียวกับที่เคยช่วยเธอไว้ เป็นเจ้าตี้จริงๆด้วย พี่จ๋าพี่จ๋าคุณหมอคะได้โปรดช่วยพี่สาวของหนูด้วย เด็กหญิงตัวน้อยอายุราว 5-6 ขวบกำลังกุมมือพี่สาวของเธอไว้แน่นไม่ยอมปล่อยพร้อมกับอ้อนวอนแพทย์ที่กำลังตรวจร่างกายพี่สาวของเธออย่างน่าเวทนา บนตัวของเด็กหญิงคนเล็กเองก็มีร่องรอยบาดแผลเช่นกัน แต่เมื่อเทียบกับพี่สาวแล้วถือว่าเบากว่ามาก หัวหน้าพยาบาลถอนหายใจอีกครั้งรีบเดินเข้าไปแกะมือเด็กน้อยออกแล้วพูดว่า พานตี้เราออกไปข้างนอกกันนะไปรอพี่สาวอยู่ข้างนอกให้อาหมอรักษาพี่สาวของหนูดีๆก่อนตกลงไหมจ๊ะ ใบหน้าของเด็กหญิงเต็มไปด้วยคราบน้ำตาแต่เธอกลับส่ายหน้าปฏิเสธอย่างหวาดกลัวไม่ยอมปล่อยมือ คุณหมอหนูไม่ไปหนูไม่อยากไป ถ้าหนูไปพี่สาวก็จะไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะ แม่ไปแล้วก็ไม่กลับมา ถ้าตอนนี้ไม่มีพี่สาวอีกคน พ่อกับป้าคนนั้นต้องตีหนูตายแน่ๆสีหน้าหวาดผวาของเด็กน้อยทำให้คนมองรู้สึกปวดใจ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงตะโกนดังลั่นมาจากข้างนอก นางเด็กเวรนั่นอยู่ไหนนางเด็กเวรนั่นอยู่ที่ไหนวะ หัวหน้าพยาบาลและพยาบาลอีกคนรีบเข้าไปขวางชายร่างใหญ่กำยำคนหนึ่งไว้ ชายคนนั้นอายุราว40กว่าปีหนวดเคราขึ้นรกรุงรังรูปร่างสูงใหญ่แต่แค่เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามดุดันก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนข้างกายเขามีผู้หญิงหน้าตาสวยคนหนึ่งยืนอยู่ด้วยแม้จะดูดีราวกับดอกไม้แรกแย้มแต่ดูจากลักษณะแล้วก็น่าจะอายุ30กว่าปีได้แล้ว ทั้งสองคนยืนอยู่ด้วยกันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นคู่โฉมงามกับเจ้าชายศูนย์อย่างไรอย่างนั้น เมื่อชายคนนั้นเห็นหัวหน้าพยาบาลและพยาบาลสาวเข้ามาขวาง ก็เดือดดาลพยายามจะผลักพวกเธอออกไปปากก็พ่นคำหยาบคายออกมาไม่หยุด ให้ตายเถอะพวกแกจะทำอะไรวะนั่นลูกสาวข้าพวกแกมีสิทธิ์อะไรมาห้ามไม่ให้ข้าเจอลูกสาวตัวเองข้าจะบอกให้นะข้าจะพาลูกสาวข้ากลับ หัวหน้าพยาบาลได้ยินดังนั้นก็ร้อนใจขึ้นมาทันที สหายคะคุณตีลูกสาวตัวเองจนเป็นแบบนั้นคุณรู้ไหมว่าตอนนี้อาการของเธอเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ซี่โครงเธอหักไป2ซี่แขนก็หักร่างกายทั้งหมดได้รับบาดเจ็บสาหัสแม้แต่อวัยวะภายในก็กำลังจะล้มเหลวถ้าเธอไม่ได้รับการรักษา เธอจะตายนะคะ พอได้ยินเช่นนั้นชายคนนั้นก็เปลี่ยนสีหน้าทันที ตายก็ตายไปสิยังไงข้าก็บอกไว้ก่อนเลยนะว่าบ้านข้ายากจนไม่มีเงินมารักษาโรคบ้าๆบอๆหรอก รีบเอาตัวดีทำเสียเงินนั่นออกมาให้ข้าเลยนะ นี่ถ้าต้องอยู่โรงพยาบาลจะต้องเสียเงินเท่าไหร่กัน นางตัวซวยนั่นทำผัวคนอื่นเป็นพ่อม่าย แล้วยังไงล่ะนางตัวดีนี่ยังคิดจะมาผลาญเงินของข้าอีกเหรอแค่เด็กผู้หญิงเหม็นๆคนเดียวจะดูอะไรกันนักหนา คนในหมู่บ้านเราไม่มาหาหมอที่โรงพยาบาลกันหรอก ส่งคนมาให้ข้าไม่อย่างนั้นข้าไม่ยอมจบกับพวกแกแน่ ชายคนนั้นผลักหัวหน้าพยาบาลเต็มแรงจนเธอกระแทกเข้ากับกำแพง หัวหน้าพยาบาลร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เซินอันอันกระซิบสองสามคำกับพยาบาลสาวที่อยู่ข้างๆจากนั้นก็ก้าวออกไปยืนขวางหน้าชายหญิงคู่นั้นไว้โดยตรง พยาบาลสาวคนนั้นรีบวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว พวกคุณจะทำอะไรที่นี่คือโรงพยาบาลไม่ใช่ที่ที่คุณจะมาอาละวาดได้นะ กล้าดียังไงมาลงมือกับพยาบาลที่จะทำอะไรกันแน่ ชายคนนั้นดูเหมือนจะไม่คาดคิดว่าจะมีคนกล้ามาขวางทางเขาอีก เขาพูดด้วยท่าทีไม่ยี่หระ ข้าจะทำอะไรเหรอข้าก็จะพาลูกสาวตัวเองกลับบ้านพวกแกมีสิทธิ์อะไรมาห้ามข้านั่นมาลูกสาวข้าข้าจะบอกให้จะให้เป็นหรือให้ตายมันก็เรื่องของข้าลูกสาวไม่ได้มีค่ามีราคาอะไรขนาดนั้นไม่จำเป็นต้องมารักษาที่โรงพยาบาลหรอก สหายคะนี่มันยุคไหนสมัยไหนแล้วเขารณรงค์เรื่องความเท่าเทียมกันทางเพศถ้าคุณยังกล้าพาเด็กคนนี้กลับไปฉันคงต้องแจ้งตำรวจแล้วนะคะเพราะคุณเข้าข่ายทารุณกรรมเด็ก และที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่ทารุณกรรมแต่คุณกำลังพยายามฆ่าลูกสาวของตัวเองด้วย คำพูดของเซินอันนั้นทำให้ชายตรงหน้าโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ พูดจาหมาหมาอะไรของแกนางสารเลวเรื่องของข้าถึงตาแกมาพูดตั้งแต่เมื่อไหร่ พวกผู้หญิงอย่างแกนี่มันดีแต่ป่าวประกาศเรื่องความเท่าเทียมทางเพศงั้นข้าจะทำให้แกได้เห็นเองว่าความเท่าเทียมมันเป็นยังไง นี่มันเรื่องในครอบครัวของข้านั่นมาลูกสาวข้าถึงตาแกมายุ่งเกี่ยวด้วยแล้วเหรอ ฝ่ามือข้างหนึ่งฟาดตรงเข้ามา เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายไม่คิดจะออมมือเพียงเพราะเซินอันอันเป็นคนแปลกหน้า แต่เซินอันอันเคลื่อนไหวรวดเร็วดุจสายฟ้าแลบเห็นเพียงแสงสีเงินวาบขึ้นที่ปลายนิ้วของเธอ แขนของชายคนนั้นก็พลันอ่อนเยาว์ลงทันทีให้ตกลงข้างลำตัวอย่างไร้เรี่ยวแรงราวกับเส้นบะหมี่ ชายคนนั้นทั้งตกใจทั้งขี้ขลาดรีบถามอย่างร้อนรน แก แกทำอะไร แกทำอะไรกับแขนข้า ฉันจะไปทำอะไรกับแขนของคุณได้หล่ะคะฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ก็แค่คุณพยายามจะลงมือทำร้ายคนอื่นแล้วเกิดพลาดทำแขนตัวเองเคล็ดขึ้นมาเอง นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ คนชั่วย่อมได้รับผลกรรมขนาดสวรรค์ยังดูไม่ไหวเลย บรรดาแพทย์พยาบาลคนไข้และญาติคนที่มุงดูอยู่ต่างพากันปรบมือเสียงดังเกรียวกราว บทที่ 417 ถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว ผู้หญิงที่อยู่ข้างๆประคองชายคนนั้นไว้แล้วพูดอย่างร้อนรน สหายคาต้าเฉิงเขาไม่ได้ตั้งใจเขาเป็นคนผงผางแบบนี้และพูดจาไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังเขาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นหรอกค่ะสหายอย่าไปโกรธเขาเลยนะคะ ฉันขอโทษแทนเขาตรงนี้เลยนะคะสหายสามีของฉันเป็นเสาหลักของครอบครัวคุณดูสิคะช่วยรักษาแขนให้เขาหน่อยเถอะค่ะ เมื่อกี้ฉันเห็นแวบๆว่าในฝ่ามือของคุณมีแสงสีเงินสาดประกายออกมา ดูท่าแล้วคุณคงจะเป็นหมอที่เก่งมากแน่ๆได้โปรดยกโทษให้เขาแล้วก็ช่วยรักษาแขนให้เขาด้วยเถอะนะคะ เซินอันนั้นคิดในใจว่าผู้หญิงคนนี้ช่างเจ้าเล่ห์นักแถมยังตาไวอีกด้วยเห็นได้ชัดว่าพูดจาฉลาดกว่าชายคนนี้เยอะ สหายหญิงคนนี้คุณกับสหายชายคนนี้มีความสัมพันธ์กันยังไงฉันไม่ขอเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรอกนะแต่คุณจะมาพูดจาเหลวไหลไม่ได้ ในมือของฉันจะมีแสงสีเงินอะไรออกมาได้ยังไงกัน เอาล่ะพวกคุณอย่ามารบกวนคนที่คนอื่นที่นี่อีกเลย ที่นี่หมอกับพยาบาลต้องช่วยชีวิตคนขอให้พวกคุณหลีกทางไป ถ้าจะรออยู่แถวนี้ก็ไปนั่งรออยู่ข้างๆโน่น แต่ถ้าไม่อยากรอ ก็รีบออกไปได้แล้ว ชายคนนั้นประคองแขนตัวเองพลางพูดอย่างเดือดดาล ไม่ต้องไปขอร้องมันหรอกข้ารู้จักหมอกระดูกแค่แผลแค่นี้หมอกระดูกที่ไหนก็รักษาได้ทั้งนั้น จำเป็นต้องไปขอร้องมันด้วยเหรอรอให้แขนข้างนี้ของข้ารักษาหายเมื่อไหร่จะกลับมาจัดการแก ชายคนนั้นกำลังจะเดินจากไปแต่เซินอันนั้นก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเพื่อขวางทางเขาไว้ การกระทำนั้นทำให้ชายคนนั้นตกใจจนถอยหลังไปสองก้าวตอนนี้แขนของเขาไม่เพียงแต่อ่อนปวกเปียกราวกับเส้นบะหมี่เท่านั้นแต่ร่างกายซีกหนึ่งยังรู้สึกอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเหมือนไม่มีกำลังอีกด้วย เขาไม่กล้าที่จะหาเรื่องผู้หญิงตรงหน้าอีกต่อไป เขาพูดอย่างระแวดระวัง แกจะทำอะไร ข้าจะบอกให้นะ ถ้าแกยังกล้าลงมือกับข้าอีก ข้าจะไปแจ้งความถ้าแกทำแขนข้าพิการทั้งชีวิตนี้แกต้องเลี้ยงดูข้า ฉันไม่ได้อยากจะทำอะไร ลูกสาวของคุณกำลังอยู่ในห้องฉุกเฉิน ตอนนี้ค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นอย่างน้อยก็ต้อง200หยวนเอาเงินออกมาจ่ายเงินแล้วคุณค่อยไป ชายคนนั้นพอได้ยินก็ไม่ยอมทันที แกพูดจาบ้าบออะไร แกบอกว่า200ก็ต้อง200เหรอ แกคิดว่าตัวเองเป็นใครวะ ข้ารู้จักแกที่ไหนกัน ข้าจะบอกให้แค่ตัวดีทำเสียเงินคนเดียวยังจะให้ข้าจ่าย200หยวนอีกเหรอฝันไปเถอะ ข้าต้องฆ่าหมูกี่ตัวถึงจะหาเงิน200หยวนนี่มาได้หา ชายคนนั้นโกรธจนตัวสั่นแต่เพราะร่างกายซีกหนึ่งไม่ค่อยมีแรงถึงแม้จะโกรธจัดแค่ไหนก็ไม่สามารถแสดงท่าทีอะไรมากไปกว่านั้นได้ สหายค่ะเด็กคนนี้โดนคุณทำร้ายจนบาดเจ็บ ตอนนี้อาการหนักขนาดนี้200หยวนอาจจะยังไม่พอรักษาเด็กด้วยซ้ำ ในฐานะพ่อคนคุณมีหน้าที่รับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลลูกนะคะ พูดจาหมาหมา นั่นมันลูกของข้าข้าอยากจะรักษาก็รักษา ไม่อยากจะรักษาก็ไม่ต้องรักษา ถ้าข้าไม่จ่ายเงินแกจะทำยังไง ฉันก็คงทำอะไรคุณไม่ได้หรอกค่ะ แต่ถ้าไม่จ่ายเงินแขนของคุณก็จะไม่มีวันหายดีคุณเองก็ลองคิดดูดีๆเถอะค่ะ ระหว่างเสียเงิน200หยวนกับเสียแขนไปข้างหนึ่งอย่างไหนมันสำคัญกว่ากัน อ้อแล้วตอนนี้คุณก็ไปไหนไม่ได้แล้วด้วย เซินอันอันเห็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลมาถึงแล้วเธอจึงพยักหน้าให้พวกเขา คนชำแหละหมูเงยหน้าขึ้นและเพิ่งสังเกตเห็นว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในชุดเครื่องแบบกำลังเดินเข้ามา พอเห็นเครื่องแบบนั้นผู้คนก็มักจะรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาโดยสัญชาตญาณ พวกแกจะทำอะไร พวกแกจะทำอะไรข้าจะไปหาหมอรักษาแขน คุณทารุณกรรมและพยายามฆ่าลูกสาวแท้ๆของตัวเองเรื่องแบบนี้พวกเราจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นได้ยังไง โรงพยาบาลของเราเมื่อเห็นสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องส่งตัวไปที่สถานีตำรวจมีอะไรก็ไปพูดที่สถานีตำรวจแล้วกัน เซินอันอันพยักหน้าทันใดนั้นชายคนนั้นก็ถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบิดแขนและกดตัวลง ถึงเขาจะตัวใหญ่กำยำแต่ร่างกายซีกหนึ่งกลับแทบไม่มีเรี่ยวแรง เขาจึงถูกควบคุมตัวได้อย่างง่ายดายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสองคนช่วยกันหิ้วปีกเขาเดินออกไป พวกแกจะทำอะไร พวกแกจะทำอะไรข้าไม่ไปสถานีตำรวจใครพยายามฆ่า พวกแกพูดจาเหลวไหลนั่นมันลูกสาวข้าข้าจะตีมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว เหลือเพียงผู้หญิงคนนั้นที่ยืนตัวสั่นงันงกอยู่กับที่ไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมาเห็นได้ชัดว่าเธอกลัวว่าเซินอันอันจะหาเรื่องเธอ เซินอันอันยิ้มเยาะเหลือบมองผู้หญิงคนนั้นแวบหนึ่งมีหรือที่เธอจะไม่รู้ว่าท่าทีของหญิงคนนี้กับคนชำแหละหมูเมื่อครู่นี้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกันอย่างชัดเจน เด็กคนนั้นถูกตีจนอาการสาหัสขนาดนี้ถึงแม้ก่อนหน้านี้พ่อของเธอจะเคยตีบ้างแต่ก็ไม่เคยหนักหนาถึงเพียงนี้ ครั้งนี้มันเหมือนกับต้องการจะเอาชีวิตกันให้ได้ เห็นได้ชัดว่าเป็นเพราะพ่อของเธอมีใจให้คนอื่นและมีคนคอยเป่าหูอยู่ข้างๆนี่แหละสันดานมนุษย์เดิมทีพ่อของเธอก็ให้ความสำคัญกับลูกชายมากกว่าลูกสาวอยู่แล้วไม่เคยเห็นลูกสาวสองคนอยู่ในสายตาพอมีคนนอกมาคอยยุยงส่งเสริมอีก มันคือการพยายามฆ่าลูกสาวทั้งสองคนเพื่อเปิดทางให้เมียใหม่กับลูกในอนาคตอย่างไม่ต้องสงสัย ถ้าวันนี้เด็กคนนั้นถูกตีจนตายไปจริงๆเจ้าตี้ก็แค่ตายไป คนในหมู่บ้านคงไม่มาเอาเรื่องเอาความกับพ่อของเธอเพราะเรื่องแค่นี้ เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่แค่พ่อของเธอที่คิดแบบนี้คนอื่นเองก็คงคิดแบบเดียวกัน ไม่มีใครเห็นค่าของเด็กผู้หญิงเลย ที่นี่แนวคิดที่ว่าผู้ชายสำคัญกว่าผู้หญิงยังคงฝังรากลึกอยู่มาก เซินอันนั้นต้องทำให้พวกเขาเปลี่ยนแปลงต้องทำให้พวกเขารู้ว่าเด็กผู้หญิงก็มีค่าเช่นกันเด็กผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ผู้หญิงคนนั้นแอบย่องหนีไปอย่างเงียบๆเซินอันอันจูงมือพ่านตี้พลางหันกลับไปมองที่ห้องฉุกเฉิน เหล่าแพทย์ยังคงทำงานกันอย่างขมักเขม้นเธอจูงมือพ่านตี้แล้วพูดว่า พ่านตี้ไปเถอะป้าจะพาไปหาอะไรกินเดี๋ยวพอกินเสร็จแล้วค่อยกลับมาดูพี่สาวตกลงไหม แต่พ่านตี้กลับส่ายหน้าอย่างดื้อรั้น ไม่ค่ะหนูไม่ไปหนูจะเฝ้าพี่สาวอยู่ที่นี่พี่สาวจะตายไม่ได้ ถ้าหนูไปแล้วพี่สาวตายจะทำยังไงคะ เซินอันอันถอนหายใจ เมื่อพิจารณาจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเด็กน้อยคนนี้แม่เพิ่งจากไปไม่นานต่อมาพี่สาวก็เกือบจะถูกพ่อตีจนตายไม่น่าแปลกใจเลยที่เธอจะหวาดกลัวถึงเพียงนี้ หัวหน้าพยาบาลกล่าวว่า ผู้อำนวยการคะกลับไปทำงานที่ห้องทำงานเถอะค่ะ ทางนี้มีฉันอยู่คุณวางใจได้เลยค่ะ ฉันจะดูแลเธออย่างดี เดี๋ยวฉันจะให้คนไปซื้อของกินมาให้เธอ ถ้าเธอไม่อยากจากพี่สาวไป ก็ให้เธอเฝ้าพี่สาวของเธอไปเถอะค่ะสองพี่น้องนี่น่าสงสารเกินไปจริงๆต้องมาเจอกับพ่อที่เลวร้ายยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานยังมีชีวิตรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ถือว่าโชคดีมากแล้ว เซินอันอันพยักหน้า ได้ค่ะงั้นพวกคุณช่วยดูแลเด็กสองคนนี้ให้ดีด้วยนะคะ เซินอันนั้นกลับมาที่ห้องทำงานเธอไม่ได้กลับมาทำงานเสียนานวันแรกที่กลับมาก็มีงานกองเป็นภูเขาเหล่ากา อีกทั้งทุกคนต่างก็รู้ว่าผู้อำนวยการกลับมาแล้ว จึงมีคนมากมายแวะมาที่ห้องทำงานเพื่อเยี่ยมเยียนเซินอันอัน ขณะเดียวกันก็เป็นการมารายงานเรื่องงานด้วยมีคนแค่ไม่รู้กี่คนที่กำลังรอให้เซินอันอันทำการผ่าตัดอยู่ เธอทำงานจนกระทั่งถึงตอนเที่ยงเมื่อรู้สึกหิวขึ้นมาเซินอันอันจึงนึกขึ้นได้ว่าตัวเองยังไม่ได้กินอะไรเลยปกติเวลาอยู่ที่บ้านก็จะมีแม่คอยดูแลอยู่เสมอ พอได้ทำงานจริงๆเธอก็ลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดสิ้น ขณะที่กำลังจะไปโรงอาหารก็เห็นพยาบาลสาวคนหนึ่งวิ่งเข้ามาในห้องทำงานอย่างร้อนรน ผู้อำนวยการค่ะเกิดเรื่องแล้วค่ะคนชำแหละหมูคนนั้นกลับมาอีกแล้วสถานีตำรวจปล่อยตัวเขาออกมาแล้วค่ะ คิ้วของเซินอันอันขมวดเข้าหากัน อันที่จริงเธอก็พอจะคาดเดาได้อยู่แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นกฎหมายในยุคไหนก็ตามเรื่องที่พ่อตีลูกสาวตัวเองนั้นไม่มีข้อบัญญัติที่ชัดเจนพูดง่ายๆก็คือมันเป็นเรื่องในครอบครัวจริงๆหากยังไม่มีใครเสียชีวิตจริงๆสถานีตำรวจก็ทำได้มากที่สุดแค่ว่ากล่าวตักเตือนเท่านั้น และไม่มีอำนาจที่จะควบคุมตัวเขาไว้ได้ บทที่ 418 เป็นหนี้ก็ต้องจ่ายคืน เธอทำได้เพียงเดินตามหลังพยาบาลสาวไปจนกระทั่งมาถึงหน้าห้องผู้ป่วย คนชำแหละหมูกำลังโวยวายเสียงดังลั่นอยู่ตรงนั้น พวกแกส่งลูกสาวข้ามา ข้าจะบอกให้นะว่านี่มันเรื่องในครอบครัวขนาดตำรวจอย่าไม่เข้ามายุ่งเลยข้าจะสั่งสอนลูกตัวเองมันจะผิดตรงไหน ข้ายอมรับว่าทำเกินไปหน่อย แต่ต่อไปนี้ก็ไม่ตีแล้วก็ได้ไม่ใช่เหรอ แต่นั่นมันลูกสาวข้า มันทำเรื่องไม่ดีเป็นพ่อจะสั่งสอนไม่ได้เลยหรือไง เรื่องแบบนี้ต่อให้พูดให้ตายยังไงก็ไม่มีทางเป็นไปได้ แล้วก็ไม่ต้องมาพูดจาไร้สาระกับข้านั่นลูกสาวข้าข้าจะรับตัวกับใครจะห้ามข้าได้ ฉันห้ามได้ คำพูดเพียงประโยคเดียวของเซินอันนั้นทำให้ฝูงชนแหวกทางออกเป็นช่องให้เธอเดินเข้าไป พอเห็นเซินอันอันคนชำแหละหมูก็แสดงอาการหวาดกลัวออกมาโดยสัญชาตญาณแขนของเขายังไม่หายดีเลย เขาไปหาหมอกระดูกมาแล้วแต่ไม่มีหมอคนไหนรักษาให้เขาได้ แถมหมอยังบอกอีกว่ายิ่งปล่อยไว้นานเท่าไหร่ผลข้างเคียงก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้นถ้าไม่รีบรักษาแขนข้างนี้คงต้องพิการแน่ คนชำแหละหมูอยากให้ตำรวจช่วยทวงความยุติธรรมให้แต่สหายตำรวจบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพวกเขา ไม่มีหลักฐานใดๆที่จะพิสูจน์ได้ว่าเธอเป็นคนทำร้ายแขนของเขาเมื่อไม่มีหลักฐานก็ไม่สามารถให้ตำรวจไปจับกุมคนตามอำเภอใจได้ เมื่อครู่นี้คนชำแหละหมูยังพยายามจะหาญาติคนที่มาเป็นพยานให้ตัวเองแต่ใครกันจะอยากยื่นมือเข้ามายุ่งกับเรื่องวุ่นวายแบบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทุกคนนึกถึงภาพที่คนชำแหละหมูลงมือกับเด็กตัวเล็กๆอย่างโหดเหี้ยมก็พากันรังเกียจเขาและอยากจะให้เขาได้รับบทเรียนเสียบ้างใครจะอยากมาเป็นพยานให้กันเล่า ในที่สุดคนชำแหละหมูก็เข้าใจสถานการณ์ตอนนี้เขาหาพยานไม่ได้และก็ทำอะไรผู้หญิงคนนั้นไม่ได้เลยแม้แต่น้อย หนทางเดียวที่เหลืออยู่คือใช้การรับตัวลูกสาวกลับไปเป็นข้อต่อรองผู้หญิงคนนั้นจะต้องปรากฏตัวออกมาอย่างแน่นอน คนชำแหละหมูกระชากตัวพ่านตี้ที่กำลังตัวสั่นงันงกอยู่ในมุมห้องมาอยู่ตรงหน้าเขา มือข้างหนึ่งบีบไหล่เล็กๆของพ่านตี้ไว้อย่างแรงเด็กน้อยตัวสั่นเทาอยู่ใต้อุ้งมือของเขา ข้าจะบอกให้ข้าจะรับลูกสาวข้ากลับไป นี่คือลูกสาวแท้ๆของข้า เขากุมตัวลูกสาวไว้แน่นไม่ยอมปล่อยเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้คงไม่กล้าลงมือกับเขาอีก เซินอันเหลือบมองพ่านตี้ที่ตัวสั่นเทิมไปทั้งร่างน้ำตาคลอเบ้าแต่ไม่กล้าร้องให้ออกมา ในโลกนี้มีคนบางประเภทที่เป็นยิ่งกว่าเดรัจฉานจริงๆได้สิคุณจะรับพวกเขากลับไปใช่ไหมได้เลยรับกลับไปสิ เซินอันอันโบกมือทีหนึ่งทำเอาทุกคนที่เมื่อครู่ยังคิดว่าผู้อำนวยการเซินมาแล้วจะต้องจัดการคนชั่วตรงหน้าได้อย่างแน่นอนถึงกับตกตะลึงไปตามๆกัน ผู้อำนวยการคะถ้าเขาพาลูกสองคนกลับไปจริงๆเด็กคนนั้นต้องตายแน่ๆค่ะ คนชำแหละหมูพยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดของหัวหน้าพยาบาลซ้ำๆใช่แล้วถ้าข้ารับเด็กกลับไป มันต้องตายแน่ ไม่มียาไม่มีข้าวกินกลับไปก็ต้องตายอยู่ดี เดิมทีเขาตั้งใจจะใช้เรื่องนี้ข่มขู่เซินอันอันแต่กลับไม่คิดว่าเธอจะไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อย คุณก็พูดเองไม่ใช่เหรอ ว่าพวกเขาเป็นลูกของคุณ คุณจะให้พวกเขาเป็นก็เป็นจะให้พวกเขาตายก็ตาย มานี่สิคะหัวหน้าพยาบาลทำเรื่องออกจากโรงพยาบาลให้เขาชำระค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดที่เราช่วยชีวิตลูกเขาไป จ่ายเงินครบแล้วถึงจะไปได้ ประโยคสุดท้ายถูกกล่าวออกมาอย่างหนักแน่นหัวหน้าพยาบาลเข้าใจในทันที ใช่แล้วค่ะเด็กคนนี้ถูกส่งมารักษาฉุกเฉิน เราต้องใช้ทั้งกำลังคนทรัพยากรและยาไปไม่น้อยเลย ไปค่ะเราไปจ่ายเงินกันพอจ่ายเงินเสร็จฉันจะทำเรื่องออกจากโรงพยาบาลให้ ไม่ได้อยากจะออกจากโรงพยาบาลหรือเข้าไปสิคะรีบไปจ่ายเงินเลย คนชำแหละหมูได้ยินดังนั้นก็ร้อนใจขึ้นมา เขาไม่เคยคิดจะจ่ายเงินเลยสักนิด ถ้าต้องพานางเด็กเวรนี่กลับไปก็ต้องเป็นเขาที่ควักเงินจ่ายเองนะสิ อีกอย่างถ้ามันไปตายที่บ้านก็คงเป็นเรื่องอับมงคล เดิมทีเขาตั้งใจจะใช้เด็กหญิงสองคนนี้เป็นเครื่องมือต่อรองกับคนพวกนี้ พอได้ยินเรื่องจ่ายเงินตอนนี้เขาก็ไม่ยอมเด็ดขาด นั่นมันพวกแกที่อยากจะรักษามันเองไม่ใช่ข้าที่ให้พวกแกรักษา พวกแกเต็มใจจะรักษาเอง พวกเราไม่ได้บังคับข้าไม่มีเงิน หัวหน้าพยาบาลหัวเราะเยาะ ไม่จ่ายเงินแล้วยังคิดจะพาคนไปอีก ฝันไปหรือเปล่า คิดว่าโรงพยาบาลของเราเป็นสถานสงเคราะห์หรือไง ฉันจะบอกให้นะวันนี้ถ้าคุณไม่จ่ายเงินก็อย่าหวังว่าจะได้ก้าวขาออกไปจากที่นี่ เราสามารถเรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาส่งตัวคุณไปที่สถานีตำรวจอีกครั้งได้ ยังไงซะเป็นหนี้ก็ต้องจ่ายคืนเป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้ว บรรดาพยาบาลและแพทย์ที่อยู่ข้างๆต่างพากันพูดขึ้น ใช่แล้วถ้าทุกคนเป็นเหมือนคุณค้างค่ารักษาพยาบาลแล้วอ้างว่าไม่มีเงินก็จบเรื่อง แล้วใครจะมาจ่ายเงินที่โรงพยาบาลอีกต่อไปหมอจะยังกล้ารักษาคนไข้อีกเหรอ รีบไปจ่ายเงินที่ห้องการเงินเลย คนชำแหละหมูร้อนใจเมื่อเห็นทุกคนต่างชี้นิ้วมาที่ตนหัวหน้าพยาบาลจึงพูดกับพยาบาลสาวว่า ไปตามสหายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาหน่อยคนแบบนี้จะปล่อยออกจากสถานีตำรวจได้ยังไงกัน ส่งตัวไปที่สถานีตำรวจเมื่อไหร่ที่เขาจ่ายเงินให้โรงพยาบาลเราครบแล้ว ค่อยปล่อยตัวออกมา พยาบาลสาวรับคำอย่างกระฉับกระเฉงแล้วหันหลังเดินออกไปทันทีคนชำแหละหมูเห็นท่าไม่ดี เขาทิ้งเด็กในมือแล้วหันหลังวิ่งหนีทันที อย่าหวังว่าข้าจะจ่ายเงิน เขาวิ่งเร็วมากเพียงชั่วพริบตาก็ลับสายตาไป ทุกคนต่างทั้งโมโหทั้งเกลียดชังกันที่ต้องมาเจอพ่อแท้ๆแบบนี้เด็กสองคนนี้ช่างโชคร้ายเสียจริง เซินอันอันถอนหายใจหัวหน้าพยาบาลกระซิบว่า ผู้อำนวยการคะถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะแก้ไขได้ชั่วคราวเด็กสองคนจะได้รักษาตัวอย่างสงบโดยไม่ถูกญาติมารบกวน แต่เด็กคนนี้ก็ค้างค่ารักษาพยาบาลอยู่จริงๆแล้วการรักษาหลังจากนี้จะทำยังไงดีคะ เซินอันอันครุ่นคิดอยู่เงียบๆเรื่องนี้ต้องได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอนโดยปกติแล้วโรงพยาบาลในสังกัดกองทัพของพวกเขาก็มักจะมีหนี้ศูนย์เกิดขึ้นทุกปีอยู่แล้ว มีคนไข้บางรายที่รักษาเสร็จแล้วก็หาคนมารับผิดชอบค่าใช้จ่ายไม่ได้จริงๆแต่ถ้าครอบครัวยากจนจริงๆพวกเขาก็จะมีการลดหย่อนให้อย่างกรณีของเด็กคนนี้ดูจากท่าทางของพ่อแล้วคงไม่มีทางควักเงินออกมาแน่ เอาอย่างนี้แล้วกันการรักษาของเด็กจะหยุดไม่ได้ให้ทำการรักษาต่อไป ส่วนค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ฉันจะยื่นเรื่องขออนุมัติลดหย่อนให้ ส่วนที่เหลือฉันจะจ่ายเอง หัวหน้าพยาบาลพอได้ยินก็ยิ่งรู้สึกเกรงใจเข้าไปใหญ่ผู้อำนวยการเพิ่งกลับมาก็ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้แถมผู้อำนวยการยังใจดีเห็นได้ชัดว่าพอได้เป็นแม่คนแล้วพอเห็นเด็กต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้ก็คงจะทนดูไม่ไหว แต่จะให้ผู้อำนวยการแบกรับภาระคนเดียวก็ไม่ได้ หัวหน้าพยาบาลจึงไปบอกกล่าวกับพยาบาลรุ่นน้องและแพทย์ตามแผนกต่างๆทุกคนต่างเห็นพ้องต้องกันว่าจะร่วมกันบริจาคเงินเพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลให้กับเด็กคนนี้ แต่ละคนช่วยกันคนละ1หรือ2หยวนเด็กคนนี้ก็จะสามารถผ่านพ้นวิกฤตไปได้ยังดีกว่าให้ผู้อำนวยการต้องควักกระเป๋าจ่ายเองคนเดียว เซินอันอันมองเด็กหญิงตัวน้อยที่เฝ้าอยู่หน้าประตูแล้วก็อดรู้สึกสงสารไม่ได้ อายุยังน้อยแค่นี้แต่กลับเฝ้าพี่สาวของเธอมาทั้งวันทั้งคืนแล้วหากยังเฝ้าต่อไปแบบนี้เด็กคนนี้คงจะทนไม่ไหวแน่ ช่วยจัดการเรื่องเด็กคนนี้หน่อยนะคะ ถ้าเธอไม่ยอมไปจากที่นี่ที่สถานีพยาบาลน่าจะมีเตียงพับอยู่ให้เธอมาพักผ่อนที่สถานีพยาบาลตอนกลางคืนถ้าเด็กคนนี้ไม่ได้พักผ่อนเลย เอาแต่เฝ้าอยู่แบบนี้คงทนไม่ไหวแน่ หัวหน้าพยาบาลเองก็ถอนหายใจพลางมองเด็กน้อยที่เฝ้าพี่สาวอยู่ข้างๆด้วยท่าทีตื่นตระหนก สองพี่น้องคู่นี้คงจะคุ้นเคยกับการพึ่งพากันและกันแบบนี้แล้ว พ่อก็ไม่ใช่คนทำแบบนี้มันทำร้ายลูกชัดๆทุกคนต่างพูดอะไรไม่ออก บทที่ 419 ทิ้งลูกแล้วหนีไป1 เดือนต่อมาสองพี่น้องก็กลับมาแข็งแรงสดใสอีกครั้ง แต่เมื่อร่างกายของเจ้าตี้ค่อยๆดีขึ้นก็เห็นได้ชัดว่าอารมณ์ของสองพี่น้องกลับยิ่งหม่นหมองลงอย่างหนักสีหน้าก็ไม่สู้ดีนัก ทุกวันที่เห็นหมอและพยาบาลพวกเธอมักจะรู้สึกหวาดหวั่นอยู่เสมอ ตอนที่เซินอันอันมาเยี่ยมพวกเธอที่ห้องผู้ป่วยก็เห็นได้ชัดว่าเจาะตี้มีท่าทีตื่นตระหนกเมื่อเห็นเซินอันอัน ร่างกายของหนูฟื้นตัวได้ดีมาก ส่วนที่กระดูกหักก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วยังเด็กอยู่ขอแค่กินอาหารให้เพียงพอร่างกายก็จะฟื้นตัวได้เร็วมาก เธอตรวจดูรอยแผลบนตัวของเจ้าตี้อย่างละเอียดบาดแผลเหล่านั้นจางลงไปบ้างแล้วแต่ร่องรอยจากแผลเก่าแผลแก่ยากที่จะหายได้ในทันที พอจะนึกภาพออกเลยว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเด็กที่ชื่อเจ้าตี้คนนี้ต้องทนทุกข์ทรมานมากแค่ไหนตลอดระยะเวลาที่พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลคนชำแหละหมูคนนั้นก็ไม่เคยปรากฏตัวอีกเลย ราวกับว่าสองพี่น้องไม่มีพ่อแม่เลยอย่างนั้นเห็นได้ชัดว่าคนชำแหละหมูคิดว่าถ้ามาก็ต้องจ่ายเงินยิ่งปล่อยเวลาให้นานออกไปก็ยิ่งไม่เป็นผลดีต่อสองพี่น้อง เจาะตี้ที่กำลังกังวลใจอยู่ดึงมือของเซินอันอันไว้สีหน้าของเธอทั้งหนักอึ้งและเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น คุณป้าผู้อำนวยการคะพวกเรากำลังจะถูกส่งกลับบ้านแล้วใช่ไหมคะ ตอนที่เด็กหญิงเอ่ยถามคำถามนี้ออกมาพ่านตี้ที่อยู่ข้างๆก็ตกใจจนตัวสั่น หัวหน้าพยาบาลและพยาบาลสาวที่เห็นภาพนี้ต่างรู้สึกสงสารแต่ในขณะเดียวกันทุกคนก็ก้มหน้าลง